เออเออ
ไม่ไม่มีพิรุธเลยอ่ะไม่มีพิรุธเลย
รูปเออ และรายการ Today Show วันนี้เราก็เลยขอมอบ
เพิ่งอันใหม่ล่าสุดด้วย
ขอบคุณที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณมากนะครับ
เอาเนี่ยต่อยเหรอ
ไม่ไม่ไอ้นี่หก ไอ้นี่มันหกภาพปราบเซียนแล้วเขาจะไล่อายุไง
เดิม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 
อ๋ อ
จากอันไหนถึงอันไหนไง
ใครจะไปแยกออกดูดิ
เออเดิมเดิมอ่ะ
ฮะ
อันนี้อันนี้เก่าสุดก็น่าจะปีที่แล้ว
อะไรนะ
ปีที่แล้วป่ะ
หืม
อันนี้ปีที่แล้ว
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้มันไม่ได้เขียนไว้
ปีที่แล้วเปล่าพ่อ อันนี้ใหม่เดิมเดิม
อุ้ยเห็นเห็นแล้วเหยินเลย
ฮะ
เห็นแล้วเหยินเลย
เขินมาก ฟินมากเห็นแล้วฮอป มาถึงมันก็ใช้กูเลยนะ
อยู่แล้ว
นี่ต้องต้องเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทักว่าโอ้ยเห็นแล้วเหยินเลยนะ
โอ้ยเห็นแล้วเหยินเลยนะ เก็บไว้เล่นในรายการบ้างสิ
เออเล่นกันไปเหมือนกับแบบไม่เคยออกทีวีกัน